ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสปสช.เขต 2ช่วยลบให้ราบเรียบและลื่นไหลกับตรงที่ใดๆซึ่งจะทำให้สุขภาพของประชาชนดีขึ้นณเทศบาลตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่
พิษณุโลก
เมืองพิษณุโลกเสรีดังนกโบกบินสวยเย็นเป็นถิ่นสวรรค์
ดีที่สุดตอนนี้
กองทุนสุขภาพตำบล จากกองทุนสวัสดิการชุมชนเก็บคนละบาทของเทศบาลตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกวันนี้โตขึ้นและได้รับความร่วมมือจากสปสช.เขต 2กลายเป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น
ยานพาหนะรับส่ง เดิมคนไข้จะไปเนี่ยต้องเหมารถประมาณวันละพันนะครับ อย่างนี้ก็สามารถที่จะเดินทางได้ฟรีก็เอาเงินไปดูเรื่องคุณภาพชีวิตทางด้านอื่นได้
เด่นมากจัดรถรับส่งผู้มีภาวะพึ่งพิงไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธชินราชเป็น100 กิโลเมตรจากเทศบาลตำบลไทรย้อย
ถ้าพี่น้องต้องจ้างรถไปทุกคนวันหนึ่งเป็นหมื่นนะถ้าเรามีรถรับส่งของกองทุนเนี่ยบริการพี่น้องประชาชนแล้ว ก็จะเกิดความสะดวกรวดเร็วปลอดภัย
เป็นเรื่องดีประชาชนได้รับบริการ
ฟอกหน้าท้อง ฟอกเส้นเลือด
สัปดาห์ละ
3 ครั้งไม่ลำบากมีรถของกองทุนเขามารับมาส่งหน้าบ้านตะเวนรับทุกบ้านที่เขาขอมารับกลับหมดส่งถึงบ้านทุกคน
เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
หมอสันติบอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าอุปสรรคเรื่องของสุขภาพค่อยๆมาลายลงครับขอให้เทศบาลตำบลไทรย้อยจงสปสช.เขต 2ก็จง
วันนี้ดีใจหนักหนาที่ผมได้มาเมืองสองแควพี่น้องพ่อแม่แห่งเมืองสองแควแสนสุขหัวใจ มีอยู่มีกินบนแผ่นดินนามว่าไทย พอเพียงเลี้ยงชีพสามวัยสุขหัวใจผิดโลกของเรา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรียินดีด้วยสปสช.เขต 2กับเทศบาลตำบลไทรย้อยทำเพื่อประชาชนพิษณุโลกนะ <laughs> จะบอกให้
พอเพียงเลี้ยงชีพสามวัยสุขหัวใจผิดโลกของเรา